นักเรียนพร้อมเชิญครับคุณแม่พร้อมแล้วนักเรียนมาเลยเลยครับ น้องเปาเชิญนะน้องเปา นะครับน้องเปานำมาเลยนะฮะวันนี้มากราบแม่นะเปานะเออดีมากเลยเอาเลยธนวัฒน์ชารุจันทร์รับดอกมะลิครับธเนศพลนะครับ น้องยูมารับดอกมะลิลูกมาเลยเอวชิรพรรับดอกมะลินะครับเอาไปให้คุณแม่ครับในวันนี้นะครับ ขอให้คุณแม่มีความสุขบอกได้บอกนะครับบอกไม่ได้ก็กอดนะครับ ให้คุณแม่มีความสุขมากๆที่สำคัญสุดขอให้อายุยืนนะครับให้อายุยืนสุขภาพดีแข็งแรงนะครับจะได้อยู่กับลูกไปนานๆ นั่งเรียบร้อยแล้วก็มอบมอบดอกมะลินะครับให้กับคุณแม่เลยนะครับเอาน้องแบงค์เชิญครับ แม่จ๋าแม่ลูกเพ่งพิษคิดถึง แม่ รักเที่ยงแท้บริสุทธิ์สุดห่วงห่วง รักด้วยให้มิใช่รักด้วยตักตวง แม่คือดวงฤดีแห่งชีวา แม่จ๋าแม่แม่คอยลูกมาปลูก ฟัง แม่ไม่เคยหยุดยั้งเสน่หา แม่จึงเป็นจอมขวัญกัลยา ลูกนั้นคือดวงตาแห่งดวง ใจ ลูกกอดแม่นะครับแม่กอดลูก ไม่มีคำบรรยายใดๆเกินกว่าความรู้สึกนะครับที่ดีที่สุดที่ คุณแม่คุณลูกจะรับรู้กันนะครับ วันที่ลูกรอคอยนะครับในวันนี้ คุณพ่อคุณแม่ได้ให้กำลังใจมาในวันนี้นะครับ เราชื่นชมแล้วก็ปิติยินดีอย่างยิ่งนะครับ ครับผมเห็นคุณพ่อคุณแม่จูบกันกับลูกนี่เป็นภาพที่งดงามที่สุดครับ
ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังน้ แม่ เราเฝ้าโตและ
ในรอบปีเราอาจจะไม่ได้กอดอย่างนี้นะครับ อาจจะไม่มีภาพอย่างนี้เลยนะครับในรอบปีหรือในหลายปีที่ผ่านมาแต่วันนี้นะครับขอให้เป็นคุณงามความดีแก่ทุกครอบครัวนะครับเราชาวสงขลาพระปัญญาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวท่านมีความสุขนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับเราจะอวยพรภาวนาอธิษฐานให้คุณแม่คุณพ่อทุกท่านนะครับมีอายุยืนอยู่เป็นมิ่งขวัญลูกๆไปนานๆนะครับ เชิญคุณแม่นะครับไปรับของที่ระลึกจากทางโรงเรียนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า